สวัสดีท่านผู้ชมโอ้ยยุงสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้เรามายืมรหัสอีหอยกุ้งกันนั่นเองนะ ยืมรหัสหอยกุ้งอะนะเราก็มายืมรหัสเพื่อนเล่นกันนะเพราะนางมี skin ผีเสื้อในกรง นาง
แม่สีงูนี่
อย่าเล่ไม่มีป๊อแปะเราไม่มีป๊อแปะ เล่ตัวลาดิ
ลบไม่มี
อย่าเล่งชะนีแล้วกังเล่งผู้ชาย
อ๋อนักกีตาวิทยาโคตร
เฮ้ยนักกีตาตายทะยา
เฮ้ยแกก๊อปฉัน เราดูกองทัพกันดีกว่า
ปล่อยชะนีนะคะ
แม่น่ารักมาก
หนูเป็นแค่ชะนีธรรมดาธรรมดาที่เดินเพียงนะ
ไปชนีนะคะ ร่านจัด
ร้านจัดเลย
ร่าน
ร้านมากมากเลยครับ แล้วยุงมันจะมากัดอะไรนักหนาและเอ็ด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 มายกที่หนึ่งครับจังหวะนี้นะครับปื้มปิ่มได้ทะเลาะกับยุงนะครับ
ไปกับยุงบ้าง
ตีไม่โดน
โอ้ย เองคุยกับยุงดีๆดีว่าอย่ามากัดเองเดี๋ยวเองเลือดหมดตัว
อ๋อเราคุยกับยุงดีๆใช่ไหมยุง อย่ามากัดเรานะ คือแบบเดี๋ยวเราไม่มีเลือดใช้อ่ะ เดี๋ยวเราเป็นไข้เลือดออกนะ เอ็งยุงไม่ฟังเราเราเสียใจ
แสดงว่ายุงเกลียดเอง
ยุงตัดสิน อย่างนี้เลยเหรออ้าวเราเจอนักกีตาร์ตายทยาด้วยโคตรอิจฉาเลย อิจฉาวะ
ไม่อยู่ไหน
ไปไกลๆดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าโรงงานสีแม่สีขา
แม่สีใจดีไหม
ไม่รู้ไม่กล้าไม่อยากเข้าใกล้เลยค่ะ
แม่สีไม่หมุนหรอ
แม่สีไม่หมุนแต่แม่สีใจดีมั้ง ใจดี
เจอแม่สี
แม่สีปล่อยแม่สีปล่อย
เจอแม่สีตรงไหน
ตรงนี้ ตรงข้างโรงงาน ข้างของข้างสวัสดีคิริคิริ
แม่หนูจะยิงแม่นะ ไปสเพียนวันนี้วันตายของเจ้า นี่ยิงติดขืบให้แม่คนเดียว
moonwalk เองเรา moonwalk ได้เราเก่งไหมเราเจ๋งเป้งไปเลย แม่เปลี่ยนร่างได้ไงอ่ะ
แม่เป็นคนสวยและรวยมาก นี่เขาเห็นเป็นลายชนะ
เอ้ยเราเปิดกล่องได้อะไรเปิดกล่องได้นาฬิกายืมเพื่อน
แม่สี
คุณแม่ค่ะ คุณแม่ไปไหนอ่ะคุณแม่
เองตามไปนะเดี๋ยวเราว่าเราจะแวะเปิดกล่องกัน
แม่สีมาเครื่อง
เฮ้ยห้องมีสวยมากอ่ะเอ๊ะมาดูดิห้องมีแบบแสงสว่างสวยแล้วแบบว้ายสวยมากห้องมี
เอ็งปรับกราฟิกสูงใช่ไหมล่ะปรับเหมือนเราอะดิใช่ไหมเราก็กราฟิกสูงนี่ ใช่ไหมใช่ไหมใช่
สว่างและสวยมากอ่ะ
เปิดกล่องดีกว่า
เจอกันที่ค่ะแม่สี
แม่สีอยู่ข้างโรงงานแม่สีอยู่หลังโรงงานนะที่มันมีทางขึ้น ทางขึ้นข้างนอกอะ แล้วไล่เข็มฉีดยาอะอยากได้ของดีๆไม่เคยได้เลย พออยากได้เข็มฉีดยาได้ปืนพอไม่อยากได้ปืนได้เข็มฉีดยา
ได้ดา ไม่บ่นว่าพอเปิดของได้นี่พออยากได้นี่ได้พออยากได้นี่ได้นี่
อะไรอย่าเอากัด
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แม่แล้วแม่วนกลับมาที่เดิมเพื่อ
<laughs>
อ๋อหรือว่าเขาตามหานักปรุงน้ำหอมคนนั้น ชายคนนั้นซึ่งเป็นรักแท้ของเขา
บอก
อ้าวแม่สีทำร้ายเรา
อ้าวเอ็งล้มตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นเลย
ไม่ได้ล้มเราแอบดูแม่สีจะพาเรานั่งหรือเปล่าเอ่ย แม่สีจะ แม่สียังซื่อสัตย์อยู่ขอบคุณครับ
เองแล้วทำไมแม่สีเอียงอย่างนั้นน่ะ
แม่สีตกลง ปลาหิมะใส่
ปลาใส่เองไงแหละเองจะให้เราปลาใส่ใคร
ปั่นไป
มันมีปี๊บอะเดี๋ยวเราถอนวัชพืชให้เองเองมาปั่นเลยเราถอนอยู่
นี่เองดูดีเนี่ยเห็นไหมมีไม้คทาที่สวยงาม ไม่ต้องหิว
ทุกคนเขารักเองเห็นไหมเขามารุมแซบหอยกันอยู่ตรงเนี้ยฮะหอยน่าจะอร่อยน่าดู
บอกไม่ต้อง มาลวนลามเราเลย
เฮ้ยตีหนู โอ้ยน้ำหอมเกือบหมด ใช้น้ำหอมไม่คุ้มค่าเลยเรา
เราไปล็อกอิน
สนุกมากค่ะ
เกมระดับโลก
แม่สวยและรวยมาก
เอสอี สกินนี้แม่สวยแม่น่ารัก
แม่น่ารักแม่น่ารัก
แม่ไปคุย
เอ๊ะเราอยากได้น้ำหอมอ่ะ
ก็ขอน้ำหอมสิขออะไรเราเป็นโคดีเนเตอร์
<laughs> มันมากนะเอง
แม่ไม่อยากเพิ่งกดเปิดเร็วขนาดนั้นแม่ไม่อยากกดเปิดเร็วขนาดนั้น
เฮ้ยได้น้ำหอมมาอีกแล้วเป็นไงสมพรเปลือกมากเลย
น้ำหอมเรา
ตีแล้ว เสียดายน้ำหอมไหมแม่ เอ๊ะเอาน้ำหอม
เองอีกอันนึง
เอาน้ำหอมมา เอ๊ะ
เดี๋ยวให้แล้วมันจะแลกตรงไหน
เอาน้ำหอมเรามา
นี่แล้วเราถามก่อนว่ามันจะแลกตรงไหน
เอามา
เรา จะเอาให้ยังไง
ตามเรามา มานี่ เอาน้ำหอมสวยๆเรามา
คอเลย
อันนั้นน้ำหอมเรามันสวยมากมันสวยและรวยมากเลยนะ ทำไมเราได้ แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปหาไอ้กล่องเปิดไง
เดี๋ยวสิเราก็แลกกับเองไม่ได้อ่ะ
โทษเลย อะไรวะเนี่ยทำไมเราเล่นรหัสหอยกุ้งแล้วเราชอบโชคร้ายไม่รู้เป็นไร เอ็งมาตรงนี้ตามเรามา
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
ตรงนี้ เอาน้ำหอมสวยๆเรามาเดี๋ยวนี้เลย แล้วเสีย
เองยังไม่รู้อีกเหรอ
เอามานี่
เองยังไม่รู้อะไรอีกเหรอ
อะไร ยังไม่รู้อะไร
เอง ยังไม่รู้อีกเหรอ
เอามาอยู่ไหน
นักปรุงน้ำหอมอีกคนนึงน่ะ ไปสิ มันเอาไปแล้ว ตามมาตามมาเพื่อนตามฉันมา
เออเราไปปั่นก็ได้
ดูสิเรามีบล็อกตะลุยอวกาศที่สวยงาม
เอาไปเลย
เอาไปนาแนว
งอน
สตรอเบอรี่
เอ้ยตอแหล เราปั่นออกแล้ว เล่นไอดีนี้อะไรโชคร้ายทุกทีเลย
เอออย่างน้อยปิง300 400
ส่งนั่งหน้า
ไม่ใจดีปิงนี้ไม่เอาก็ใจจริง
เอาเปิดประตูช้ามาด้วยโคกเปิดประตูโคกช้าเลย
เรารู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยพอเองแช่งอะไรเราปิงเราก็ลดเหลือสีเขียว แล้วพอเองแช่งเราว่าขอแค่น้ำเกลือแล้วก็จะได้ของดีๆของ แต่กระตุกมากเลยเนี่ยอยู่กันหลายๆคนเนี่ย
ส่งน้ำหน้า เราจะไปแจ้งความ เองนักกีฏวิทยายังถอดปิ๊บๆตรงนี้ไม่หมดอีกเหรอลูก
สงสาร แม่ปีต้อง
ส่งน้ำหน้ากำลังหัวโจก โอ้ยได้แต่บ้องตรงเลยอวกาศบ้า
เราชอบต้องตะลุยอวกาศ
แม่จะตัวเอียงไปไหนหัดเดินตรงๆหน่อยดิ บอ เอ็งออกเลยเราอยู่ท่อแล้วเอ็งออกเลยเราอยู่ท่อ
มันแค่
กำลังรักษาประสิทธิภาพต่ำสุด โอ้ my god <laughs> ประสิทธิภาพต่ำสุดก็มีเหรอ
ทำไมเจอแต่ทำใจดีเนี่ยชอบอ่ะชอบ
ออกนี่เราเจอท่อแล้วเนี่ย
เราก็ออกแล้ว
เราบอกอีกคนนึงเราส่งโทรจิตไปหามันอยู่ โอ้ยหิวก็ไม่เสร็จชาติเนี้ย
ช้อปปิ้งเข้ม อีกคนนึงทำให้อะไรอีก
เอาปิ๊บออกเลย
คนนึงออกแล้ว ลงเลย ไปลงลง ลงท่อเซ่ ท่านี้จะได้ลงไหม
ไม่ลงอ่ะ <laughs>
เกได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเล่นต่อท่าของกัน
ลงแล้ว